สวัสดีครับผมในคลิปนี้ก็อยู่ใน ไลน์ นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับ เปลี่ยนเจ้ารูปโปรไฟล์ตรงนี้นะครับ กับเจ้าโปรไฟล์พื้นหลัง background ตรงนี้เลย วิธีการทำนั้นไม่ยากมาดูกันเลย อย่างแรกนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยเปิดเจ้าแอป ไลน์ ของเพื่อนๆขึ้นมาก่อนนะครับผม แล้วก็ให้สังเกตตรงเมนูทางด้านล่างตรงนี้นะครับ ให้กดไปที่เมนูรูปบ้านครับ หรือหน้าหลักนั่นเอง จิ้มลงไปหนึ่งที จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆกดไปที่รูปโปรไฟล์ตรงมุมซ้ายมือทางด้านบนได้เลย ในขั้นตอนแรกผมจะแนะนำวิธีการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ของเราก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆกดไปที่รูปโปรไฟล์ของเราได้เลยครับผม รูปกลมๆตรงนี้นะครับ เมื่อเราแตะลงไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตในส่วนของมุมขวามือทางด้านบนนะครับ มันจะมีเมนูแก้ไขอยู่ตรงนี้นะครับ หรือที่เป็นรูปกล้องนะครับ ให้กดลงไปหนึ่งที จากนั้นมันจะมีเมนูเด้งขึ้นมานะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยเลือกเอาได้เลยครับ ว่าจะถ่ายรูปใหม่หรือว่าเลือกจากรูปที่อยู่ในคลังนะครับ ในตัวอย่างผมจะเลือกจากรูปที่อยู่ในคลังนะครับผม ถ้าเกิดของใครมีข้อความเด้งขึ้นมาเกี่ยวกับการขออนุญาตการใช้กล้อง หรือว่าเข้าถึงไฟล์แกลเลอรี่นะครับ ก็อย่าลืมกดอนุญาตไปด้วยนะครับ และมันก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะครับ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยเราสามารถย่อขยายรูปเลื่อนหามุมที่เราต้องการได้เลยครับ แล้วก็กดไปที่ปุ่มต่อไปมุมขวาล่างหนึ่งที จากนั้นนะครับมันจะเข้ามาที่หน้าตาประมาณนี้นะครับ ตรงแถบเมนูทางด้านขวามือตรงนี้นะครับ ที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดง ตรงนี้ก็คือการตกแต่งรูปภาพโปรไฟล์นะครับ เมื่อเพื่อนๆปรับแต่งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็อย่าลืมกดที่ปุ่มเสร็จสิ้นมุมขวาล่างไปหนึ่งทีครับผม แล้วก็กด back กลับมาที่หน้านี้ได้เลยครับ สังเกตดูว่ารูปของเราจะถูกเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนต่อมาครับ การเปลี่ยนพื้นหลังนะครับ ก็ทำวิธีคล้ายๆกันครับผม แต่ว่าในหน้านี้เนี่ยให้เพื่อนๆกดไปที่พื้นหลังเลยครับผม ตรงที่โล่งๆนะครับ ตรงไหนก็ได้ มันก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นก็กดไปที่ปุ่มแก้ไขนะครับ หรือรูปกล้องเหมือนเดิมมุมขวามือ มันจะมีเมนูแจ้งขึ้นมาแบบนี้เหมือนกันนะครับ ให้เพื่อนๆเลือกเอาเลยครับ ว่าจะถ่ายรูปใหม่เข้าไปหรือว่าเลือกรูปจากแกลเลอรี่ของเรานะครับ แล้วก็เลือกรูปที่เราต้องการได้เลย แล้วก็จัดวางตามปกติเลยครับว่ามุมไหนโอเคอะไรยังไงนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไปที่ปุ่มต่อไปมุมขวาล่างหนึ่งที จากนั้นในส่วนนี้เราสามารถตกแต่งรูปภาพได้เหมือนภาพโปรไฟล์เมื่อกี้เลยครับผม เมื่อตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมกดไปที่ปุ่มเสร็จสิ้นมุมขวาล่างตรงนี้ด้วยครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ทีนี้พื้นหลังของเราก็จะถูกเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วครับผม โอเค ลองนำไปทำกันดูนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ